หนังรอบเช้าคัดสรรหนังดังหนังดีให้ชมทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ วันจันทร์ ความรักที่เกิดขึ้นในเวลาอันสั้น แต่กลับกลายเป็นสายสัมพันธ์อันมิอาจลบเลือนโกฟู่เฉิงพบกวนจือหลินใน Love is Fairy Tale ทุกลมหายใจบอกว่ารักเธอ วันอังคาร แม้เธอกับเขาไม่เหมือนใคร แต่เมื่อหัวใจมีรัก อุปสรรคก็มิอาจขัดขวาง The Other Sister เสน่ห์รักโลกมิอาจกั้น
ลูกแต่งงาน
วันพุธโหดเหี้ยม เลือดเย็น ดับทุกลมหายใจของใครที่ล่วงรู้ความลับ Black Cat รหัสฆ่าล่าตามสั่ง วันพฤหัสบดี หนุ่มดวงอับจับพลัดจับผลูต้องกลายเป็นทายาทผีดิบ ใครจะช่วยเขาได้ I was a teenage vampire ช่วยทีผมไม่อยากเป็นผีดิบ วันศุกร์การต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ลุกลามเป็นโศกนาฏกรรมของครอบครัว ชมมินิซีรีส์ The Siege at Ruby Ridge คนเย้ยอำนาจตอนแรก อย่าพลาดชมหนังรอบเช้า แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องเจ็ดสี